สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งครับ วิธีเอาต่อครับ ไปเห็นต่อฮังหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เลยมาเอาครับ อยากกินครับผม นี่ครับ ฮังบ่ใหญ่ดอกครับ ปานกลางครับผม มาฮอดก็ตัดกิ่งไม้เลยครับ ตัดกิ่งรอบข้างมันครับ ส่องไฟมาประมาณทุ่มหนึ่งเนาะครับเนาะ ถ้าเอากลางเว็นมันอันตรายเนาะครับ เอาน้ำมันโซล่าอุดฮูมันครับ ใส่สำลีอุดฮูมันไว้ครับผม มันมาเกาะอยู่ในกิ่งปาล์มเนาะครับ มาตัดปาล์มก็เลยมาเห็นครับ นี่ครับ ฮังปานกลางครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ ว่าสิมีลูกบ่ครับ เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็แม่มันสลบครับผม อุดฮูมันครับ เอาน้ำมันชุบสำลีอุดฮูมัน ให้แม่มันสลบเด้อครับ วิธีเอาต่อครับ บ่อันตรายครับ ปล่อยให้แม่มันสลบก่อน ค่อยเคาะเอาครับ นี่ลูกพี่ก็ถือครับ ถือไปนำก็ระแวงไปนำครับ ย้านฮังมันคูครับ นี่ครับ เพิ่นฟังเสียงเพิ่นว่ามันสลบหมดยังครับ ถ้าบ่สลบนี่อันตรายเด้อครับเด้อ ต้องปล่อยให้เสียงปีกมันหายดังก่อนครับ ถ้ามันบ่ดังแสดงว่ามันสลบหมดแล้วครับ ก็สิตัด ทีแรกก็ว่าสิถือเอาไปทั้งกิ่งนั่นแหละครับ ก็ตัดกิ่งออกครับ ตัดไปตัดมา ให้ลูกพี่เพิ่นตัดกิ่งส่องไฟให้เพิ่นครับ ก็ตัด กิ่งก็เหนียว มีดก็น้อยครับผม ตีนเหยียบ สิหักเอาครับ สิถือไปทั้งกิ่งครับผม ฟันฟันครับ ฮังคูเลยพี่น้องเบิ่งครับ แม่สลบหมดแล้วครับ ดีแต่แม่สลบหมดนะครับ อันตรายนะครับ แบบนี้ ไข่คูเต็มเลยครับ นี่ฮังมันครับ ใส่ถุงยาง มีอยู่สามชั้นครับผม ฮังน้อยๆ แต่หนน้อยพริกขี้หนูเด้ครับ ฮังน้อยแต่พริกขี้หนู แม่มันหล่นเต็มเลยครับ ก็มาฮอดบ้านแล้วครับ นี่ครับ วางให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ใส่ถาดครับ หนึ่งอันครับผม เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บเด้อครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดกินเป็นครับ ผู้เพิ่นมัก แต่สำหรับผม ผมมักก้อยเด้อครับ ก็สิเอามาก้อยกินให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นแหละครับ สองอันครับ สองชั้น นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่ค่อยถี่ปานใดครับ เดือน 5 เดือน 6 กำลังครับ ช่วงนี้กำลังหาต่อหาผึ้งเด้อครับ หน้านี้หน้าหาต่อหาผึ้งครับผม นี่ครับ แล้วก็สิเอามานึ่งนี่ครับ นึ่งใส่หวดจั่งซี้ครับ นึ่งให้มันสุก นึ่งเพื่อไปเคาะเอาลูกมันครับผม นี่ครับ นึ่งสุกแล้วครับเนี่ย ก็สิเทใส่ถาดครับ สิเคาะเอาลูกมันครับ เพื่อไปเฮ็ดเมนูครับ ก้อย ลูกพี่เพิ่นอยากกินก้อย นี่ครับ เพิ่นก็เคาะครับ ก็ได้หลายเติบครับ เคาะแกะครับ แกะออกจากฮังแล้วก็เคาะ เขย่าเขย่ามันหลุดครับผม นี่ครับ ได้หลายเติบครับผม เห็นว่าฮังน้อยๆ บ่แม่นน้อยๆ เด้อครับ ได้เป็นถ้วยพุ้นครับ นี่ครับ ลูกใหญ่พร้อมเด้ครับ มันเป็นหน้าของมันนะครับ หน้าเดือน 5 เดือน 6 เลย หน้าเอาต่อเอาผึ้งเด้อครับ พี่น้อง คนอีสานเขาจะฮู้ครับ นี่ครับ เคาะไปเคาะมาก็ได้บักหลายครับ เคาะซอยกันครับ ได้หลายเติบครับผม นี่ครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ เคาะ เคาะ เคาะให้มันหลุดลงมาครับผม แกะครับ นั่งแกะซอยกันครับ นี่ครับ ได้หลายเติบ เห็นบ่ครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ ได้เป็นถ้วยครับผม ได้เป็นถ้วยแล้วก็สิเอาไปต้มอีกเทื่อหนึ่งนี่ ต้มแล้วแล้วครับ ต้มใส่หม้อแล้วแล้วครับ สิก้อย ก้อยมันแล้วแล้วครับผม นี่ครับ น่ากินบ่ครับ มาซิมเบิ่งก็แซ่บครับผม สำหรับผู้เพิ่นมักเนาะครับเนาะ ก็มีเท่านี้